เพราะฉะนั้นพญามารจึงกันนักกันหนา เพราะกลัวนักกลัวหนาทีเดียว กลัวจะพ้นจากความเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา และที่สำคัญกลัวจะไปรู้เรื่องราวของเขาซะด้วย และกลัวจึงกัน กันไม่ให้ใจของเราของมนุษย์ทั้งหลาย รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดย ให้ความไม่รู้เกิดขึ้นซ้อนหลายๆชั้น คือให้ไม่รู้ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้อะไรเลย หรือแม้รู้อะไรเลยก็ยังไม่รู้วิธีจะแก้ไข หรือรู้วิธีจะแก้ไขก็ให้เกียจคร้านตรึงไปติดเรื่องราวต่างๆ ไปทำประโยชน์ให้แด่ผู้อื่น แต่ไม่ทำประโยชน์ตนให้เกิดขึ้น พระพยานี่กลัวนักกลัวหนาแล้วก็กันนักกันหนา จึงเอานิวรณ์ทั้งห้านะมาหุ้มเอาไว้ แล้วก็ระเบิดใจหลุดออกจากตรงนี้